เริ่มการแข่งขันคู่ต่อไปนะครับเป็นรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี G-Folk นะครับ ชุดสีเขียว บุกจากซ้ายไปขวานะครับเจอกับลานกีฬาห้าแปดห้าเก้าชุดสีขาวนะฮะ มาดูเกมกันครับตรงนี้ลานกีฬาได้ทุ่ม กรรมการเป่าครับ <laughs> ไม่ได้ยินแล้วครับตอนนี้นักกีฬากรรมการเป่าให้ทุ่มใหม่นะฮะ ลูกนี้ยังไงอือหือย้อยไปนะเกือบเป็นประตู โอ้โหผ่านมาลูกนี้ อือหือเคลียร์ไม่ขาดฮะ อันตรายอยู่นะฮะ G-Folk ก็ ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับที่เพื่อนๆจากทีมอื่นๆมาช่วยเป็นคู่ซ้อมให้กับ G-Folk ของเรานะฮะ ไปแล้วครับตอนนี้ ลุกมาได้นะ ไปแล้ว ครับ ลูกนี้อือหือ เสียหลักไปนิดเดียวเองนะครับ ลูกนี้ส่องไปเต็มเต็มครับโอ้โห เต็มหลังเท้าเลยนะครับมันลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์มาแล้วครับ ลานกีฬานำ G-Folk เราไปแล้ว ตั้งต้นเริ่มเกมใหม่ครับ ลูกนี้ โอ้โห เกือบได้ประตูคืนนะตรงนี้ชนเสานิดเดียวเองนะครับ เอาละครับตรงนี้ บอลยังเป็นของลานกีฬาอยู่นะครับต่อบอลกันนะฮะ โยนไปหลุดไปแล้วลูกนี้ทันไหมไม่ทันนะครับแรงไปนิดนึงนะ ลูกนี้ กรรมการไม่เป่าครับเล่นต่อครับลูกนี้หลุดไปแล้ว ผู้รักษาประตูเคลียร์ออกไปก่อนโอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะผู้รักษาประตูออกมาไวมาก ลูกนี้ ทุ่มเร็วครับลูกนี้โอ้โห สอง คนเลยทีเดียว ยังดีที่ยัง ตัดออกมาได้ครับตอนนี้อ้าวลูกนี้เกี่ยงกันนะครับกองหลัง G-Folk ยิงสวนเข้าไปทันทีนะครับโดนกองหน้าของลานกีฬาใช้จังหวะชิง จังหวะยิงเร็วเข้าไปนะฮะ สองประตูต่อศูนย์ไปแล้ว เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งครับอ่าไม่เป็นไรครับมาตั้งเกมกันต่อว่ากันใหม่ครับอ้าวพลาดอีกแล้วลูกนี้ยังไงโอ้โห ยังอีก ไปแล้วครับโอ้โหไหลลื่นเลยครับ โดนไปอีกหนึ่งประตูนะครับตอนนี้สามประตูต่อศูนย์ไปแล้ว ภายในเวลาห่างกันไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เอาไปต่อครับ โดนตัดไปอีกนะครับ แล้วครับ ต่อบอลได้ทั้งตัดเข้ากลางยังได้บอลอยู่ครับส่งมาอื้อหือ เกือบเป็นประตูที่สี่ครับลูกนี้ ผิดเหลี่ยมไปนิดเดียว ไปแล้วครับ โอ้โหลูกนี้ ยังครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อเลยครับต่อเลย ไปแล้วไปครับลูกนี้ อือหือ หมดเวลาการแข่งขันครับคู่นี้จบสกอร์ไปด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับ ลานกีฬาห้าแปดห้าเก้าก็เอาชนะ G-Folk นิธิของเราไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคู่สุดท้ายกันนะครับ